Carry คือหัวใจสำคัญของทุก fight และจุดเปลี่ยนของเกมจะไม่เกิดขึ้นเลย หากไม่มีพวกเขาในจังหวะสำคัญ พวกเขาเหมือนประกายไฟที่พุ่งออกจากปากกระบอกปืนใหญ่ และพร้อมระเบิดใส่ศัตรูที่ขวางหน้า แม้จะไม่ใช่คนเปิด fight แต่พวกเขาคือคนที่ถืออาวุธอันทรงพลังที่สุดไว้ ผู้เล่นระดับท็อปของตำแหน่งนี้ไม่ได้แค่จ่าย damage อย่างเดียว แต่พวกเขาจะเลือกจังหวะที่ใช่ในการจ่าย damage เพื่อปิดเกมให้จบลงอย่างสวยงาม จากความเห็นของเหล่านักพากย์และผู้เชี่ยวชาญจากทุกลีกได้คัดเลือก 5 ผู้เล่นตำแหน่ง carry ที่โดดเด่นที่สุดใน AIC 2025 5 เปลวเพลิงที่กำเนิดจากลูกกระสุนและสะเก็ดระเบิด ที่พร้อมจะลุกโชนขึ้นในสมรภูมิครั้งนี้ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Player to Watch AIC 2025 ตอนที่ 4 Flames of the Battlefield คนแรกเป็นชื่อที่แฟนๆ RoV คุ้นหูกันอย่างดี เขาคือขุมพลังสำคัญที่คอยสร้างผลงานให้กับทีม ไม่แพ้นูนุ นั่นคือลิกกี้จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตท่ามกลาง meta ที่ carry เน้นดันป้อมและหลบเลี่ยงการ fight ลิกกี้ยังคงยึดสไตล์โฟกัสคนก่อนแล้วค่อยเอาป้อม กับสกอร์ 167 kill ตลอดทั้งซีซั่นทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นตำแหน่ง carry ที่สังหารเยอะที่สุดใน RPL แต่อย่าเพิ่งคิดว่าเขาแย่ง kill เพื่อน เพราะ damage รวมทั้งซีซั่นเขาทะลุ 5 ล้าน damage ซึ่งถือเป็นอันดับ 2 ของลีกเลยทีเดียว และเพื่อให้สมกับการเป็นตัวท็อปในการจ่าย damage ลิกกี้มักหยิบวาวไฮและคาเฟนี่ฮีโร่ที่สามารถเก็บ kill แบบต่อเนื่องได้ และเข้ากับ meta ต้นเกมแบบสุดๆ เสริมด้วยฮีโร่ดูแลตัวเองได้ดีอย่างเฟนิกซ์และไฮยาเตะซึ่งกลายเป็น signature pick ของเขาด้วยเช่นกัน AIC ครั้งนี้ลิกกี้และทีมต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า พวกเขาพร้อมที่จะทวงบัลลังก์เวทีนานาชาติ ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาต้องแสดงให้เห็นว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตคู่ควรกับการเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในการสู้ศึกซีเกมครั้งที่ 33 ถัดมาผู้ที่ถูกคนตั้งความหวังไว้สูง และวันนี้เขาสามารถพิชิตเป้าหมายของตัวเองได้แล้ว ราชาคนใหม่แห่ง AOG FPT Flash เบทรอกท่ามกลาง line-up ที่มีคนพร้อมลุกขึ้นมาแข่งได้หลายคนเบทรอกยังคงโดดเด่นฐานะตัวจริงของทีม เขามีสถิติในการทำ damage ที่ยอดเยี่ยม และฝีมือการเอาตัวรอดระดับ top tier ในตำแหน่ง carry แม้ค่า gold per minute จะอยู่ที่อันดับ 5 แต่ damage รวมสูงทะลุ 7 ล้านมากเป็นอันดับ 2 ของตำแหน่ง carry อีกทั้งยังมีสถิติการตายเพียง 77 ครั้ง เฉลี่ยออกมาก็ราวๆเกมละครั้งเท่านั้น จากสไตล์การเล่นที่เน้นเล่นแค่ fight ใหญ่ๆเบทร็อกซ์มักพึ่งพาฮีโร่อย่างวาวไฮฮายาเตะและวิปส์เพื่อจ่าย damage ชุดใหญ่ในจังหวะปะทะ นอกจากนี้เอลสูของเขาก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่ห้ามประมาท จากสถิติที่หยิบมาแค่ 12 เกม แต่กลับมีช็อตไฮไลท์โชว์เทพที่น่าจดจำมากมาย หลังจากที่พยายามมาอย่างยาวนาน เขาก็สามารถครอบครองบัลลังก์แชมป์ AOG ได้สำเร็จ และตอนนี้มันก็ถึงเวลาของเขาและเพื่อนร่วมทีม ในการพิสูจน์ตัวเองบนเวทีนานาชาติ เพื่อตอบแทนความคาดหวังของแฟนๆที่เฝ้ารอ คนถัดมาดีกรีผู้เล่นใหม่ เดบิวต์ปีแรกก็ติดในรายชื่อ Player to Watch ทันที ดาวรุ่งพุ่งแรงของเบคอนไทม์โอปา การรับไม้ต่อจากอีเรสหนึ่งในผู้เล่นที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ROV อาจทำให้โอปาต้องแบกรับความคาดหวังมากกว่าคนอื่นๆ แต่เขาก็เป็นเหมือนกับปืนใหญ่ ที่ยิ่งเชื้อเพลิงดี แรงระเบิดก็จะยิ่งแรง ด้วย damage รวมเกิน 6 ล้านในลีก RPL เขาขึ้นแท่นผู้เล่น carry ที่มี damage รวมสูงสุด แถมจบสกอร์ได้อย่างคมกริบ ด้วยการกวาดสกอร์สังหารไปถึง 157 kill รั้งไปอันดับ 2 ของตำแหน่งนี้แบบไม่เกรงใจใคร ใน meta ที่เทไปทาง carry สายยืนทำ damage ได้นานๆ มีตัวหนึ่งที่ท้าสู้วาวไฮและคาเฟนี่ได้ นั่นก็คือเอลสุ อีกทั้งยังเป็นตัวถนัดของโอปาที่สามารถทำ damage ได้จากระยะไกล และจบสกอร์ได้ภายในเสี้ยววินาที ถ้าหากอีกฝ่ายไม่ระวังตัว นอกเหนือจากเอลสุเขาก็ยังมีความยืดหยุ่น ด้วยการเล่นตัวที่เข้ากับแผนของทีมได้ดี อย่างไฮยาเตะทำให้สามารถยืนคนเดียวได้ หรือจะเป็นวาวไฮที่สามารถสร้างแรงกดดันได้ตั้งแต่ต้นเกม เพียงแค่ปีแรกในลีกเขาก็พาทีมขึ้นไปถึงรองแชมป์ RPL และบอกเลยว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของแชมป์เก่า AIC ที่จะกลับมาเพื่อป้องกันบัลลังก์ มาต่อกันที่ผู้เล่นของทีมแชมป์หน้าใหม่ในลีก RPL Full Sense Sharks เขาเป็นผู้เล่นที่เล่นตามตำราที่มีเป้าหมายแรกคือต้องไม่ตาย แล้วค่อยคิดถึงเรื่องการจ่าย damage ด้วยสไตล์การเล่นนี้ทำให้เขามี KDA เฉลี่ย 4.79 สูงเป็นอันดับ 2 และ damage รวมมากกว่า 4 ล้านอยู่ในอันดับ 3 ของผู้เล่น carry RPL นอกจากตัวเลขสิ่งที่ทำให้ชาร์กน่ากลัว ก็คือการอ่านเกมได้อย่างรวดเร็ว และมี reflex ที่ไวมากทำให้เขาเอาตัวรอดจากการโดนล้วง หรือทำจังหวะฉาบฉวยเพื่อคุม map ได้ในพริบตา เขามีสไตล์การเล่นที่ครบเครื่อง ทั้งการเอาตัวรอดจ่าย damage และการตัดสินใจในจังหวะชี้เป็นชี้ตาย คู่ฮีโร่ของเขาจะเป็นตัวที่เข้ากับ meta ได้ดี ทั้งคาเฟนี่ เอลสุวาวไฮและวิปส์เล่นได้ทั้งต้นเกมกลางเกมและ late game ปรับตัวให้เข้ากับแผนของทีมได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในตอนนี้ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่ Full Sense แชมป์ RPL ทีมล่าสุด ที่ล้มทีมที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่าได้สำเร็จ ยิ่งบวกกับสไตล์การเล่นที่ทั้งมีประสิทธิภาพและรวดเร็วใน APL 2025 ยิ่งทำให้แฟนๆ ตั้งตารอความสำเร็จของชาร์กและเพื่อนร่วมทีมใน AIC 2025 อันดับถัดมา carry ตัวฉกาจราชาแห่ง GCS ยู่เซียงจากทีม Flash Wolf ทีมนี้ไม่ได้มีแค่ไหนลิวที่คอยสร้างปรากฏการณ์ใน Dark Slayer Lane แต่ยังมีอีกคนในเลนตรงข้าม ไม่ต้องใช้คำที่สวยหรู เพราะตัวเลขมันบอกทุกอย่าง ว่าเขาคนนี้คือผู้เล่นระดับต้นๆ ยู่เซียงมีครบทุกอย่างที่ผู้เล่นตำแหน่งนี้ควรมี เขานำโด่งในหมู่ผู้เล่น carry ของลีก GCS ทั้งจำนวนป้อมที่ทำลาย Kill Assist KDA เฉลี่ย และ damage รวม เหนือไปกว่านั้น ทั้งทัวร์นาเมนต์เขาตายเพียงแค่ 58 ครั้ง ครองอันดับหนึ่งของผู้เล่นที่ตายน้อยที่สุด ถ้าตัวเลขยังไม่พอพิสูจน์ความครบเครื่อง เรามาลองดูpool ฮีโร่ของเขาที่เล่นได้ทุกรูปแบบกัน ตัว damage ยืนยิงยาวๆ อย่างคาเฟนี่ หรือถ้าเป็นตัว burst ก็มีไวโอเลต ถ้าต้องการเล่น carry late game วิปส์ของเขาก็พร้อมลุย แต่ถ้าอยาก outplay เขาก็จะหยิบสจวตและถ้าพูดถึง carry ใน meta ต้นเกมอย่างวาวไฮเขาก็เล่นได้เช่นเดียวกัน กัปตันยูเซียงพาแฟลชวูฟคว้าแชมป์ GCS มาแล้วถึง 3 สมัย และวันนี้พวกเขาเข้าใกล้การคว้าแชมป์แกรนด์สแลมอย่างสมบูรณ์แบบ เหลือเพียงแค่การเป็นแชมป์ AIC 2025 เท่านั้น มารอดูกันว่าพวกเขาจะทำลายสถิติในปี 2019 ที่เป็นปีทองของ FPT Flash ได้หรือไม่ และนี่คือ 5 ผู้เล่นตำแหน่งแครี่ที่น่าจับตามองมากที่สุดใน AIC 2025 5 ปืนใหญ่ที่พร้อมสาดกระสุนใส่ศัตรู และพาทีมไปคว้าชัยชนะ ด้วยการ fight สุดเดือด แล้วคุณล่ะ คิดว่าใครยังสมควรติดในซีรีส์นี้อีก คอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างได้เลย แล้วเจอกันใน Player to Watch ตอนถัดไป